สวัสดีครับ เพื่อนๆ เคยสงสัยไหมครับว่า ประเทศไทยของเราผลัดเปลี่ยนยุคสมัยมากี่สมัย ผลัดเปลี่ยนราชวงศ์มากี่ราชวงศ์และผลัดเปลี่ยนพระมหากษัตริย์มากี่พระองค์ และประวัติศาสตร์ AI EP สาม นี้ ได้รวบรวมสรุปการผลัดเปลี่ยนการปกครองของประเทศไทยทั้งหมดมาไว้ในคลิปนี้แล้ว ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลย สมัยสุโขทัย พ่อขุนศรีอินทราทิต ปฐมกษัตริย์ผู้ก่อตั้งอาณาจักรสุโขทัยและราชวงศ์พระร่วง พ่อขุนบานเมือง พระโอรสผู้สืบราชสมบัติ สืบต่อเกียรติยศแห่งราชวงศ์พระร่วง พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ ผู้ประดิษฐ์ลายสือไทย และทำให้สุโขทัยรุ่งเรืองสูงสุด พระมหาธรรมราชาที่หนึ่งหรือพระยาลิไทย ทรงอุปถัมภ์พระพุทธศาสนา และขยายอำนาจของสุโขทัย พระมหาธรรมราชาที่สองผู้สืบทอดอำนาจต่อจากพระยาลิไทย ครองราชย์ในยุคสุโขทัยเริ่มเสื่อมอำนาจ พระมหาธรรมราชาที่สามแม้ครองราชย์แต่ไม่สามารถกอบกู้อำนาจสุโขทัยกลับคืนมาได้ พระมหาธรรมราชาที่สี่กษัตริย์องค์สุดท้ายแห่งสุโขทัยก่อนถูกรวมเข้าเป็นส่วนหนึ่งของกรุงศรีอยุธยา สมัยอยุธยา สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทอง ผู้สถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีแห่งใหม่ สมเด็จพระราชาธิบดีที่สองหรือเจ้าสามพระยา ขยายอำนาจอยุธยาไปไกลทั้งทิศเหนือและทิศใต้ สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สองรุ่งเรืองด้านการสงครามและการทูต สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถผู้ปฏิรูประบบการปกครองและสร้างความยิ่งใหญ่แก่อยุธยา สมเด็จพระรามาธิบดีที่สองทรงส่งเสริมการค้ากับต่างประเทศ สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สามหรือพระรามาธิบดีที่สี่ครองราชย์ช่วงสั้นๆ สมเด็จพระชัยราชาธิราชทรงกู้ชาติจากภัยศึกและเสริมสร้างบ้านเมือง สมเด็จพระมหาจักรพรรดิกอบกู้แผ่นดินจากศึกพม่า และมีพระสุพรรณกัลยาผู้กล้าหาญ สมเด็จพระมหาธรรมราชาขึ้นครองราชย์ภายใต้อิทธิพลพม่า สมเด็จพระนเรศวรมหาราชกอบกู้อิสรภาพจากพม่า ทรงเป็นวีรกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ สมเด็จพระเอกาทศรสสืบต่อราชสมบัติและทรงรักษาเอกราชไว้ได้ สมเด็จพระเจ้าทรงธรรม ทรงฟื้นฟูศาสนาและการค้าขาย สมเด็จพระเชษฐาธิราช ครองราชย์เมื่อยังทรงพระเยาว์ สมเด็จพระเจ้าปราสาททอง สถาปนาราชวงศ์ปราสาททอง สมเด็จพระเจ้าทรงธรรมที่สอง หรือเจ้าฟ้าชัย สมเด็จพระนารายณ์มหาราช รุ่งเรืองทั้งการทูต การค้า และศิลปวัฒนธรรม สมเด็จพระเพทราชา ปิดประเทศจากอิทธิพลต่างชาติ และสถาปนาราชวงศ์บ้านพลูหลวง สมเด็จพระเจ้าเสือ หรือพระสรรเพชญที่ แปด ทรงได้พระนามว่าพระเจ้าเสือ ด้วยพระอัธยาศัยเด็ดเดี่ยวกล้าหาญ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระทรงปกครองบ้านเมืองด้วยความร่มเย็น แต่บ้านเมืองเริ่มเสื่อมอำนาจ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ กษัตริย์ผู้ทรงอุปถัมภ์พระพุทธศาสนาอย่างยิ่งใหญ่ สมเด็จพระเจ้าอุทุมพร หรือขุนหลวงหาวัด ครองราชย์สั้นๆ ก่อนสละราชสมบัติออกบวช สมเด็จพระเจ้าเอกทัต กษัตริย์องค์สุดท้ายแห่งกรุงศรีอยุธยา ผู้ครองราชย์ในยุคการเสียกรุงครั้งที่สอง สมัยธนบุรี สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช กษัตริย์ผู้กอบกู้แผ่นดินหลังการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง ทรงสถาปนากรุงธนบุรีเป็นราชธานี พระองค์ทรงรวบรวมแผ่นดินที่แตกแยก สร้างความเป็นปึกแผ่นแก่ชาติไทยอีกครั้ง สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ทรงเป็นกษัตริย์เพียงพระองค์เดียวแห่งราชวงศ์ธนบุรี ก่อนที่กรุงรัตนโกสินทร์จะเริ่มต้นขึ้น สมัยรัตนโกสินทร์ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช หรือรัชกาลที่หนึ่ง ปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี ผู้สถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย หรือรัชกาลที่สอง ทรงเป็นองค์อัครศิลปินผู้บำรุงศิลปวัฒนธรรม พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่สาม ผู้ทรงส่งเสริมการค้าและสร้างวัดสำคัญมากมาย พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่สี่ ผู้ทรงเปิดประเทศสู่โลกตะวันตก และทรงมีพระปรีชาด้านดาราศาสตร์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่ห้า ผู้ปฏิรูปบ้านเมืองให้ทันสมัยและเลิกทาส พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่หก ผู้ทรงก่อตั้งลูกเสือไทย และส่งเสริมวรรณกรรม พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่เจ็ด กษัตริย์องค์สุดท้ายที่ปกครองโดยสมบูรณาญาสิทธิราชย์ ก่อนเปลี่ยนแปลงการปกครอง พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดล หรือรัชกาลที่แปด ทรงครองราชย์ด้วยพระชนมายุอันน้อย และเสด็จสวรรคตอย่างกระทันหัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราช หรือรัชกาลที่เก้า กษัตริย์ผู้ครองราชย์ยาวนานที่สุด ทรงงานหนักเพื่อพระสกนิกรชาวไทย พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่สิบ พระมหากษัตริย์ไทยองค์ปัจจุบัน ทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาติ เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปที่ให้ความรู้แบบนี้ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สำหรับประวัติศาสตร์ AI อี พี นี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ